สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารอร่อยๆเช่นเคยจ้านะคะ เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะคะ เป็นเมนูนะคะ ปลานิลราดพริกจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบของเราเลยค่ะนะคะ หลักๆก็มีปลานิลจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซอสนะคะ สำหรับจะไปทำปลาราดพริกจ้ะนะคะนี่น้ำตาลทรายขาวจ้ะทุกคนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นพริกแกงค่ะนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ แล้วก็พริกจินดาแดงนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศจ้ะแล้วก็ต้นหอมแล้วก็มีกระเทียมจ้ะทุกคนนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะไปบั้งปลานิลก่อนนะคะ บั้งเสร็จแล้วก็นำไปทอดจ้ะทุกคนนะคะ ตามมาชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบั้งนะคะ ปลานิลกันก่อนนะจ๊ะเพื่อทอดแล้วมันจะได้กรอบเร็วๆจ้ะนะจ๊ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทาเกลือนะคะ แล้วก็จะไปทอดค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเกลือนะคะ ลูบๆลูบๆสักหน่อยนะคะ ไม่ต้องทาเยอะจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ปรุงอีกนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะจ๊ะเอาเกลือแค่ลูบๆก็พอจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ พอแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเรานำไปทอดเลยค่ะ จ้ะทุกคนหลังจากน้ำมันเดือดแล้วนะจ๊ะใส่ปลานิลลงไปทอดเลยจ้า ทุกคนนะคะ หลังจากปลานิลของเรานะคะ ทอดกรอบดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพักไว้จ้ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำราดกันค่ะ ก่อนอื่นนะจ๊ะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนิดหน่อยจ้า ตามด้วยนะคะพริกแกงค่ะ ผัดนะคะ ผัดพริกแกงค่ะนะคะนะจ๊ะใส่กระเทียมลงไปจ้า ซอสพริกค่ะนะคะ แล้วก็ซอสสำหรับทำปลาราดพริกจ้ะนะจ๊ะ จากนั้นนะจ๊ะซอสฝาเขียวจ้าใส่ลงไปเลยจ้า น้ำมันหอยจ้า ต้นหอมนะคะ ผักชีนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดจ้า เรียบร้อยจ้านะคะ เดี๋ยวเรานำไปราดบนตัวปลานิลของเราเลยค่ะ นะคะ มาราดบนตัวปลานิลของเราเลยจ้า ใบมะกรูดนะคะ พริกจ้านะจ๊ะ จ้า ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ ปลานิลราดพริกอร่อยอร่อยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ